หลัก3ประการ ข้อที่1เรื่องความสะอาด ความสะอาดนี้มันเป็นชีวิตประจำวัน เราตื่นขึ้นมาจากที่นอน เราจะต้องความสะอาด อันนี้เป็นชีวิตของมนุษย์ ผู้มีระเบียบวินัย ไม่ใช่ปล่อยเละเทะ อย่างน้อยเราต้องเก็บที่นอนหมอนมุ้งก่อน นี่คือความสะอาดของเราให้เรียบร้อย แล้วเราก็ต้องทำความสะอาด ตัวเรา เช่นล้างหน้า แปรงฟัน บางคนก็ต้องอาบน้ำชำระล้างสกปรกที่มันร่างกายของเรา มันเหนียว มันออกจาก ภายในของเรา ที่เราฉันไปหรือรับประทานอาหารการกินไป แล้วก็ทำสะอาดภายนอก อันนี้เป็นกิจวัตรของสมณะ ชาวโลกเขาก็ต้องมีกิจมีวินัยเหมือนกัน ถ้าคนไหนไม่รักษาระเบียบวินัยตัวเองก่อน อันนี้เราก็เรียกว่า พุทธองค์จึงทรงมีภาษิตว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน เราต้องทำตัวเราก่อน แล้วจึงทำภายนอกสถานที่อยู่อาศัยบ้างอะไรบ้างส่วนรวม ส่วนตัวก่อน แล้วไปก็มีส่วนรวม อย่างเราหมู่คณะของเรา ไม่ว่าพระไม่ว่าชีมีหน้าที่ ตามหน้าที่ของมัน อย่างพระภิกษุสามเณรก็ต้องออกไปภิกษาหาร ออกโปรดเวไนยสัตว์ พูดให้มันสวยงามเขาว่าโปรดสัตว์ บิณฑบาต เลี้ยงชีพ นี่เป็นกิจวัตรของภิกษุสามเณร อย่างอุบาสิกาก็ต้องอยู่ในวัดในสำนัก ต้องทำอาหารการกิน สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบ มันเริ่มแรกก็คือ ความเพียร เพียรชำระร่างกายภายนอกแล้วก็ภายในใจเราอีก มีสัมมาสติทุกขณะไป มีความเพียร มีสัมมาวายามะ และมีสัมมาสติ ก็มีสมาธิก็มันอยู่ในตัวของมัน คนนี้ก็เรียกว่าคนมีระเบียบวินัย ทีนี้ลืมตามันก็กระทบละ รูปทางตา เสียงทางหู แล้วก็ ทางปาก การกินกระทบลิ้นเรา และเราก็ต้องระวังคำพูดเดียว เพราะมันส่วนรวม เน้นโบราณด้วยอยู่คนเดียวระวังความคิด อยู่รวมมิตรระวังคำพูด เพราะว่าคนเรามันติดสมมุติบัญญัติ คำพูด จะพูดดีหรือไม่ดี ต้องเข้าหูละ เราก็ต้องมีสมาสติตามไปควบคุม ความรู้สึกของเรา เพราะว่า ความรู้สึกมันครอบงำเรามาแต่เกิด ถ่ายทอดมา ทั้งบิดามารดามา นี่ก็เรียกกรรมพันธุ์ โดยนั้น ข้อแรกเราต้อง ทำความสะอาดทั้งภายในและภายนอก อาศัยธรรมะปฏิบัติ ข้อที่สองคือการปฏิบัติ การภาวนา มีความเพียร มีสมาสติทุกอิริยาบถ ควบคุมความรู้สึกของเรา ไม่ให้มันแลบไปรับภายนอก นี่คือองค์ภาวนา แล้วพิจารณากาย ตั้งแต่เราตื่นขึ้นมาลืมตาขึ้นมา เราก็จะต้องชำระร่างกายของเรา อันนี้เป็นกิจวัตรประจำวัน แล้วก็เป็นอุปนิสัย แต่ทางโลกเขาไม่มีภาวนา มุ่งแสวงหาแต่ทรัพย์สินสมบัติภายนอก แต่เรานักบวชนักพรตนักปฏิบัติ เราจะต้อง มีสัมมาสติ ควบคุมอิริยาบถ องค์ภาวนา จะไปเอารูปนามเป็นอารมณ์ก็ได้ หรือจะเอาอนิจจังก็ได้ ทำอะไร มีแต่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เป็นอนิจจัง จะนั่งจะเดินจะคู่จะเหยียดจะหยิบอะไรมันก็เกิดดับเกิดดับไปเรื่อย จนกว่ามันจะสมบูรณ์ อันนี้ก็เรียกว่าภาวนา ข้อที่สามก็ รักษาความสงบ นัตติสันติปรมังสุขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี นี่สำคัญมาก ไอ้สงบนี่มันผลจากการภาวนาต่อเนื่องมา ถ้าคนเรามีสามหลักประการนี้ ผู้นั้นจะเป็นผู้เจริญ เจริญทางศีลธรรม เจริญในสถานที่ ที่เราอยู่อาศัย อันนี้เป็นหลัก เราจะทำความสะอาด จิตใจเรา แล้วก็สะอาดภายในและภายนอก แล้วก็มีองค์ภาวนาไป ทุกอิริยาบถ ผลออกมาก็คือความสงบ รักความสงบ ไม่วุ่นวายภายนอก เพราะนั้นฐานที่ใด ลมเย็นสงบ ฐานที่นั้นคือธรรมะ อันนี้เราเป็นหลัก ชาวโลกเข้าไปเที่ยวไปทัศนาจร พาประสบการณ์ขึ้นมา เขามาเห็นเขา เขาก็ว่าที่ตรงนี้สงบ อย่างผมอยู่หน้าวัด ศาลาลมเย็นโยมเข้ามาพักผ่อนเข้ามานั่งเข้ามาว่าที่นี่สงบ หลายครั้งที่โยมเขาบ่นออกมา ผมก็เลยถามว่าโยมสงบเพราะอะไร โยมแล้วเขาไม่รู้หรอก รู้ว่าแต่มาสัมผัสแล้วสงบ ก็เลยบอกเขาว่าที่นี่ไม่มีของหลอก ไม่มีวัตถุมงคล หมอดูผูกดวงบอกใบให้หวยไม่มี มีแต่ทานศีลภาวนา ไม่ว่าทำอะไรทุกกรณี ทำแล้วไม่เอา ทำทิ้งไปไม่มีของกูตัวกูไม่มี แล้วก็ได้มีองค์ภาวนาพิจารณากาย เวทนาจิต เราก็ ผลออกมาก็คือสงบ ฐานที่นี่สงบ แล้วก็ลมเย็นดี ธรรมะนะมันเป็นของที่เย็น ดับไฟไปได้มันก็เย็น เย็นนั้นผลก็คือนิโรธาคือความเย็น นี่หลักสามประการ เราอยู่นี่ พวกการศึกษาสูงๆเขาชอบมา ทัศนศึกษา มาสัมผัส เมื่อเขาได้ละสัมผัสเขาก็ทำให้จิตใจเขาลมเย็น เยือกเย็น น่าอยู่น่าอาศัย อันนี้เป็นสมุฏฐานเหตุ เหตุนั้นวันนี้เป็นวันพระกลางเดือน ผมก็ต้องมาพูด พอต่อไปก็คงจะเบา ผู้ครั้งนี้คงจะเป็น ครั้งสรุปได้เลย ก็ว่าได้ วัดของเราที่มีความร่มเย็นมีความสงบ ทุกคนรักความสงบ นัตถิสันติประมังสุขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีเมื่อสงบกายวาจาใจ เราก็ถึงสันติสุข นั่น ทำลาย ขันธ์ห้ารูปนามหมด โลกสามมันก็หมด นั่นแดนพระนิพพาน เข้าถึงฝั่งพระนิพพาน มีแต่ความร่มเย็น ความสงบ ไม่ดิ้นรน ไม่ขวนขวาย แล้วแต่เขาจะเอามาให้ เราก็ทำให้เขา เหลือจากการ ทำให้เขาเราก็เก็บเป็นส่วนกลาง เป็นของวัด เป็นสมบัติของวัด อย่าง มหาธิวา พระชีที่นี่ไม่มีเงิน เป็นสมบัติของ มูลนิธิหรือของวัด เป็นมัชฌิมาปฏิปทาสายกลาง ของกูตัวกูไม่มี มีแต่บริขาร8ผ้า4เลข3น้ำ1เป็นบริขาร ที่เราต้องอาศัย เครื่องอาศัยของบรรพชิต4อย่าง อาศัยบิณฑบาตเลี้ยงชีพ อาศัยถือผ้าบังสกุล อาศัยอยู่ป่าความลมเย็นเป็นสุขสงบ อาศัยยาคีลาเภสัช ยามเจ็บไข้ได้ป่วย บำบัด เวทนา หายก็หายไม่หายก็ตายอยู่แค่นั้นเอง เหตุนั้นเราต้องพิจารณาบ่อยๆ แต่ละวันแต่ละคืนที่ผ่านไป ไหลไป เหตุนั้นพุทธองค์ยังเตือน สาวกนักปฏิบัติ วันคืนล่วงไปไหลไป เธอทำอะไรอยู่ อันนี้นะเตือนเราทุกเวลา เหตุนั้นเรากราบทำวัดกราบครั้งที่หนึ่ง ด้วยเมตตาคุณของพุทธองค์ กราบครั้งที่สองด้วยบริสุทธิคุณ ของพุทธองค์ กราบครั้งที่สาม ให้เกิดปัญญาคุณของพุทธองค์ มาอยู่ในร่างกายจิตใจเรา เพื่อชำระให้รู้แจ้งแทงตลอด ทำลายขันธ์ห้าและรูปนาม หรือโลกสามได้แล้วก็ ถึงแดนพระนิพพาน แดนอมตะ ไปอยู่ร่วมกับสาวก หรืออยู่กับพระพุทธเจ้าของเรา ท่านยังมีอยู่ เพราะนั้นผู้ดวงว่าผู้ใดเห็นธรรม ผู้ใดมีธรรม ผู้นั้นจะเห็นตถาคตเป็นความจริงอยู่ สาวกทั้งหลายก็เหมือนกัน เมื่อเรามีธรรม เขาจะมาเยี่ยมเยียนมาแนะนำเรา สาวกผู้ที่ ท่านเข้าถึงฝั่งพระนิพพาน ที่หลวงพ่อเคยบอกเล่าให้ฟังทุกขณะไป ใครมาหาเราเราก็บอกให้รู้ เพราะว่าเรายังมีความรู้สึกอยู่ เมื่ออวิชชายังหุ้มห่ออยู่ ก็ไม่สามารถจะเห็นท่าน นอกจากทำลายความรู้สึก ตัวอวิชชา ให้รู้แจ้งแทงตลอดอายตนะหก หรือรูปนาม พระอริยเจ้าท่านก็มาเยี่ยมเยียนเราในสายธรรม แม้แต่พุทธองค์ ท่านก็มาสนับสนุน ส่งเสริมพวกเรา ให้กำลังใจเรา ให้กำลังพัฒนา เผยแผ่ธรรมพุทธองค์ต่อไป โดยนั้น พวกเรา เป็นบุญญาลาภอันประเสริฐ ที่ได้มาร่วมกัน อยู่ในสถานที่วัด แห่งนี้ โดยมาก เขาไปมาสัมผัส เขาก็มาที่วัดเรา โดยเราปกครองโดยธรรม โดยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา วิหารธรรม อยู่ด้วยกัน โดยสันติ รักความสงบ เนี่ยหลักสามประการ ถ้าเราช่วยกันดูแล เมตตา ให้ดูแลสถานที่เรา มีมือมีตีน ช่วยกันทำความสะอาด ทั้งภายในจิตใจเราและภายนอก และเราก็ได้ เดินธรรมะ ภาวนาไปในตัวของมัน ในบริเวณวัด บริเวณที่ แล้วก็รักความสงบ ไม่โวกเวกไม่โวเว มันก็สงบ ญาติโยมเข้ามา ทัศนศึกษา เขาจะได้รับความร่มเย็น ได้คติธรรมอะไรจากเราไป นั่นเรา ฐานที่นี้เป็นอุทยานแห่งธรรมะธรรมะมันจะสงบของมันเอง เหมือนในป่า ไปมันจะสงบเย็น เงียบสงัด เป็นป่าเป็นวิเวก เป็นนิสัยของพระอริยเจ้าท่านชอบวิเวก สงัด และจิตใจเรา จะค่อยใสสะอาดเป็นจิตประภัสสร แหลมจะขึ้นแสงสว่างขึ้นเงา เหมือนพลอย พลอยมันอยู่ในธรรมชาติ มันก็ถูกปกปิดด้วยฝุ่นละออง ถ้าเรามาเจรไนออกมา จิตใจจะใสสะอาด สายแสงออกมา จะเห็นได้ทุกอย่าง นั่นคือแสงสว่าง ของดวงปัญญา เหตุนั้น ธรรมทั้งหลาย อะไรแสงสว่างไม่เท่ากับ แสงสว่างดวงปัญญา จะรู้แจ้งแทงตลอดในโลกนี้ ก็เรียกว่าโลกสมมุติ พูดออกไปเป็นเสียงสมมุติหมด แต่ต้องอาศัยสมมุติ ค่าสมมุติ น้ำยอกก็ต้องน้ำบ่ง แต่เรารู้จักใช้มัน เลยนั่นน่ะ เราเป็นนักปฏิบัติ นักแสวงหาความสงบเราต้องระมัดระวัง มีสัมมาสติ มีสัมปชัญญะควบคุมอิริยาบถของเรา เมื่อเผลอก็ให้มันเผลอไป เมื่อมันยังไม่สมบูรณ์ถ้าสมบูรณ์เมื่อไหร่ เราจะเห็นความจริงปรากฏขึ้นมาในตัวเรา ฉะนั้นธรรมะพุทธองค์เนี่ย 2,000 กว่าปี ยังเป็นเพชรน้ำหนึ่งอยู่ ถ้าเราเพียรพยายามอยู่ ก็สามารถจะถึงที่สุดแห่งทุกข์ แต่อาศัยกาลเวลา นี่นะเดี๋ยวนี้มัน โลก ไปไวเหลือเกิน กระแสโลกเราตามมันไม่ทัน เราไม่ต้องไปตามมันเราอยู่เฉยๆอุเบกขาโกจาวิหารติ ผู้ใดมีอุเบกขาย่อมอยู่เป็นสุข และมันก็มาเอง ผมเคยพูด เราอุปมาเหมือนต้นไม้ เดี๋ยวนกสัตว์มันจะมาเกาะเอง ไม่มาเราก็ไม่เดือดร้อนอะไร เราอยู่โดยสันติ อยู่โดยสมาธิ โดยสติสัมปชัญญะ เราอยู่โดยธรรม ฉะนั้นกำจัดความโลภโกรธหลงนั้นนะมันจะค่อยสลายไปเองมัน เมื่อเรามีธรรมะ ธรรมะมันจะกำจัดเองเหมือนเรามีไม้กวาด เรามีไม้กวาดเราจะกวาดไอ้สกปรกกัน ไปโดยมันหมดเหมือนกัน ถ้าเรามีธรรมะในใจมีองค์ภาวนา เราก็สามารถจะกำจัด ของสกปรกในใจเราไปได้เหมือนกัน นอกจากไม่มีธรรมะ มีแต่ความโลภโกรธหลง มันยิ่งครอบงำเราหนาขึ้นไปทุกทีทุกที อันนั้นแหละเด่งประสุทาไปสู่นรกอเวจี ฉะนั้นพวกเราเนี่ยเป็นบุญญาลาภมาขัดเกลา มีธรรมะเป็นเครื่องขัดเกลา มีความเพียรเป็นพื้นฐาน มีสัมมาสติเป็นตัวกำกับ ควบคุมความรู้สึก มีสัมปชัญญะ มันพิจารณาหาเหตุหาผล อะไรผิดอะไรถูก เราก็จะสามารถไปถึง ที่สุดหรือแสงสว่างแห่งดวงธรรม นี่นั้นนะ วันนี้หลวงพ่อก็เน้นหนักในหลัก3ประการ ง่ายๆมีความสะอาดภายในจิตใจและภายนอก 2มีความเพียรสัมมาสติสัมปชัญญะควบคุมความรู้สึกของเรา นั่นคือองค์ภาวนา อย่าให้มันแสไปอยู่ข้างนอก อย่าส่งจิตออกนอก 3มันจะได้รับความสงบ ทุกคนรักความสงบหาความวิเวก เพื่อพิจารณากายคตาสติ พิจารณาเวทนา พิจารณาจิตในจิต ก็สามารถจะค่อยๆบรรเทาความทุกข์ลงไปทีละนิดทีละหน่อย ผลที่สุด ก็อาศัยกาลเวลา วันหนึ่งเราก็จะ ไปอยู่ร่วมกับพระพุทธองค์ร่วมกับพระอริยบุคคล ผู้ที่ท่าน ผู้ที่สำเร็จไปแล้ว ท่านก็จะดูแลเราอยู่คุ้มครองเราอยู่ ผู้ใดถึงแล้ว เขาก็จะมา สายธรรมจะมาแนะนำเรามาคุ้มครองเรา มีแต่ความเจริญ โดยนั้น วันนี้ในหลัก3ประการ และผมจะคอยดู ผลออกมาดังไง แต่ละคน ถ้าเอาธรรมะของหลวงพ่อไปใช้ หลวงพ่อเองก็ไม่มีอะไรจะให้ นอกจากชี้นำให้ แล้วไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ก็จะได้ประโยชน์แก่ตัวเอง เหตุนั้นวันนี้ในที่สุดนี้ก็ขอ เอาธรรมะสิ่งเหล่านี้ เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ เราก็จะมีธรรมะเป็นที่พึ่ง และลึกอยู่เสมอว่า เราจะธรรมะเป็นที่พึ่ง เอาธรรมะเป็นที่เคารพ เป็นทางเดินไปสู่สันติสุข เราจะได้รับผลของการคือแสงสว่าง เมื่อแสงธรรมดวงประทีป เหตุนั้นเราจะสามารถจะพ้นจากกองทุกข์ไปสู่ ความสงบ นัตติสันติปรมังสุขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ที่สุดนี้ขอให้พวกพระเณรและแม่ชีอุบาสกอุบาสิกา จงเอาไปประกอบชีวิตประจำวันของเรา ทุกตนทุกคนเถิด